วันนี้มีนัดการแข่งนะ โคโบคัพ รอบรองชนะเลิศมี2คู่นะครับวันเสาร์ที่ 5 ตุลา สวัสดีครับทุกคนผมทนอยากจะบอกทุกคนนะครับพี่น้อง ผมพิการหูไม่ได้ยินตั้งแต่เกิดพูดก็ไม่ชัด เวลาสื่อสารกันเราไม่ได้ยิน ผมใช้ดูอ่านปากเพื่อนทุกคนหนึ่งครับ ใช้แม็กแล้วอ่านปากใครไม่ได้เลยนะครับ ที่โดยปกติต้องอาศัยการอ่านปากและสีหน้าทาง ผมกลัวพูดก็ไม่ชัด กลัวผู้ชมฟังไม่รู้เรื่อง อยากจะให้ผู้ชมมีภาพนักกีฬาในการอ่านข้อความ ด้วยนะครับ หรือสารกับคนหูดีเพื่อความเงียบ ยุดโควิดไปด้วยกันนะครับ ใจคนหูหนวกหูตึงและ ถึงหูดี ขอบคุณที่ผู้ชมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งเชิญคอมเมนต์ได้เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีนัดการแข่งนะ โคโบคัพ รอบรองชนะเลิศมี2คู่นะครับวันเสาร์ที่ 5 ตุลา เวลา 11:30 น.คู่แรกนะครับ CS พบ เลนปาร์คคู่ที่2 IBK พบฮุนได เวลา 14 บ่าย 2นี่ครับผม ถ้าทีมไหนผู้ชนะเข้าไปชิงชนะเลิศ นะครับ ถ้าทีมผู้แพ้จบเลยไม่มีชิงที่ 3นะครับ วันนี้มีแข่ง โคโวคัพประเภทหญิง เดินมาทางถึงรอบรองชนะเลิศกันแล้ว ที่มีทีม ของที่ไม่มาตามนัดเพราะเพิ่มโดน IBK ทดลองมา ทีมที่ปัญหาหลังอยู่ที่เรื่องเก่าๆก็คือนักกีฬาต่างชาติช่วยแบ่ง เบาภาระคลิปไม่ได้เหมือนต่างชาติทีมอื่นๆนะครับ หัวเสาอีกคนหนึ่งว่าคลิปก็ที่เข้าออก แถมก็อย่างตัวเล็กทั้งนั้น MB จีนที่สูงมากและมือเช็คใช้งาน นำไปเป็นเช็คบอลให้ต่ำมากตบแต่ละต้องรู้ว่าจะข้ามเน็ต ไหมนะครับ 4 ทีมที่ผ่านเข้ารอบนี้โอกาสชนะหรือแพ้ คู่สีกันมากทีมไหนบอล และนี่ น่าจะช่วยทีมได้เยอะ แฟนคลับน้องสอง วิภาวีก็ร่วมเชียร์กัน และให้กำลังใจให้ผ่านเข้ารอบชิงให้ได้นะครับ หากผู้ชมการถ่ายทอดสด ไม่ตามช่อง ธรรมชาตินะครับ ยูฟ่าเมื่อวานนี้วันที่ 4 ตุลาคม 2567 การแข่งขันโชว์ครับ ยูฟ่าลูพรชนะพอบยอดเยี่ยมเกมดีเกมรับเหนียวช่วยทีม ว่าชัยชนะได้ ตบมือด้วยครับ ทีม อารามาเด ยามากาซะชนะเนปาล 3-1 นะครับ สาวกรีด ยารามาเด ยามากาตะ น้องยูฟ่าเอาชนะทีมเฮด ปาร์ไปได้ 3-1 เซต มันและคุ้มมากๆขอแสดงความยินดีและดีใจยูฟ่านะครับ ยูฟ่าทำได้14 แต้มและทีม อามาเลย ด้วยนะครับ เฮนปานแพ้ อารับมาเร ยามากาตะ 1-3 เซต มา 18-25 เซต 25-23 เซต 21-25 เซตเป็นชายได้ 22-25 นะครับ น้องยูฟ่ายิ่งเล่นยิ่งดี สองนัดแรกไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่แต่ เมื่อวานนี้กล้าพูดได้ว่าเกือบจะหมดแล้ว เกมรับทำได้ดี หรือว่าพัฒนาได้เร็วแต่ยังไม่ดีพอที่จะยืดระยะยาวๆนะครับ ต้องฝึกเพิ่มฝึกหนักกว่านี้อีก ต้องนิ่งและ ละเอียดวันนี้เชื่อว่าน้องทำได้สู้ๆต่อไปให้กำลังใจนะครับน้องทุกบ้านนะครับ ขอบคุณที่ผู้ชมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งเชิญคอมเมนต์ได้เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ